แล้ว Y ลงมาอย่างสวยครับ K เข้าอีกสวยจัด Y สามตัวช็อตนี้ไหลต่อฮะ แล้ว Y ลงมาสวยอีกแล้วช็อตนี้ไม่ต้องรอแล้ว free game อ่ะ เกือบพันนะคุณผู้ชม กำไรเน้นๆครับ โอ้โห แล้วลงมาสวยอีกแล้วช็อตนี้หกร้อยโอ้โห Y กี่ตัวเนี่ย เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Jurassic Kingdom นะคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย พี จี Soft เช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ทุน สามร้อย บาทฮะ วันนี้เราจะมาเล่น หา free game กัน ผมวันนี้ผมจะไม่ซื้อนะ นี่ เล่น bet ห้าบาทเลยครับ มา จะมาไหม free game วันนี้ แล้วช็อตนี้ไหล J ครับ มี Y ไหลต่อสวยฮะ อื้อหือ ไปต่อครับ จะได้ไหมเนี่ย อุ้ยช็อตนี้แตกสวยแล้วเปลี่ยนเป็น ขาดไปตัวหนึ่ง แล้ว Y เข้าช็อตนี้สวยจัด คูณสามแล้วตอนนี้ครับ โอ้โห J ไม่เข้านะ ถ้าเข้านี่ ได้ไหลต่อ แตกตัวสวยอีกแล้ว แล้วไหลต่อสวยจัด Y อยู่สักไกลเลยช็อตนี้ จะมาไหมเนี่ย free game ผมวันนี้ ไหลสิบครับ แล้วมี Y เข้าสวย แล้ว Y เข้าอีกไหลต่อดิช็อตนี้ โอ้โหไหล J อีก Y เข้าอีก สวยครับ ไหลไปอีกยาวๆช็อตนี้โอ้โหแล้ว Y ลงมาขนาดนี้ ไหลต่อเนื่องเนี่ยฮะ รออะไร โอ้ยช็อตนี้ได้มาหกร้อยครับ สวยจัด เพิ่ม bet เลยเงี้ยโอ้จะพันแล้วอ่ะคุณผู้ชม free game เรา เราต้องการสี่ตัวนะ แต่มันยังไม่เข้าเลยเนี่ย แล้ว Y ลงมาอย่างสวยครับ K เข้าอีกสวยจัด Y สามตัวช็อตนี้ไหลต่อฮะ แล้ว Y ลงมาสวยอีกแล้วช็อตนี้ไม่ต้องรอแล้ว free game อ่ะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย โอ้โหช็อตนี้ แปดร้อยเกือบพันนะคุณผู้ชม กำไรเน้นๆครับ โอ้โห แล้วลงมาสวยอีกแล้วช็อตนี้หกร้อย โอ้โห วายกี่ตัวเนี่ย โอ้โห แต่ละช็อตสวยๆนั้น เรายังจะหา free game กันอยู่ไหมเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ ไม่ต้องเข้าก็ได้มั้ง free game ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห มาทีละตัวสองตัว คุณผู้ชม scatter ไม่ค่อยลงเลย ดูดิ มาสามตัวเนี่ย ขาดอีกตัวเดียวก็เข้าแล้ว อู้แล้วเข้า free game ครับมา สุดท้ายก็หาจนเจอครับ ช็อตนี้มีวายสองตัวเข้าอย่างนี้สวย เราได้ free game เพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งครับ อืม เคเข้าแล้ว ไม่ไหล ช็อตนี้แตกสวย แล้วไหลต่อครับ สิบลงมา โอ้โห สิบแม่งไม่ลงช่องนี้นะ เสียดาย ได้ free game เพิ่มมาหนึ่งครั้งครับ วายเข้าช็อตนี้แล้วไหลต่อไหมสวยครับ หืม แต่ไม่ไหลอีกเลย ขาดไปช่องหนึ่ง free game เข้ามาครับ อื้อหือ ได้เพิ่มรัวๆโอ้โห แล้วได้เพิ่มมาสองตัวครับรอบนี้ ไหลไปยาวๆฮะ จนจบคลิปอะ สวย แล้วเปลี่ยนเป็น J โอ้โห ไม่ ไม่มีตัวเข้าต่อคุณผู้ชม ไม่งั้นได้ไหลอีก โอ้แต่ free game ไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะ รอบเนี้ย ตัวแพ้ไม่ค่อยแตกเลย มีวายเข้าสวยแล้ว ขาดไปทีละตัวสองตัว อะไรวะเนี่ย คูณสิบห้าแล้วอ่ะคุณผู้ชม เราได้มาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งฮะ ไหลต่อครับ แล้วได้เพิ่มอีก สวย คูณสิบเจ็ดแล้วอะ ตัวแพงยังไม่เข้าเลยคุณผู้ชม โอ้โห แล้วยังได้หมุนเพิ่มอีกครับ คูณสิบเก้าแล้ว ขอตัวแพงเข้าสักช็อตมา คูณยี่สิบเนี่ย อื้อหือ สวย คูณยี่สิบครับ แล้วไหล โอ้โห แม่ง ไม่ไหลอะดิ ไม่ลงมาต่ออะตัวเนี้ย ขาดไปตัวเดียวเอง หมุนไปยี่สิบเอ็ดครั้ง โอ้โห ได้มาเก้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เบ็ดสิบบาท ถือว่าโอเคอยู่ครับวันนี้ กำไร สามพัน กว่าคุณผู้ชม เอาเรื่องอยู่นะ เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ